โอเคเชื่อใจฉันได้ โอ้นายหมายความว่าไง โอ้ต้นเรือดำน้ำของลูกข้างบ้านเดี๋ยวเราจะจำได้ โอ้ตอนนั้นจะเหรอโทษทีนะตอนนั้นฉันควบคุมอารมณ์ไม่ได้คือมันอยากขี่มากๆเลยแต่ต้องเข้าใจกันนะ ไม่มีวันหรอกนะแกเชื่อใจฉันได้ฉันไม่มีวันกดปุ่มนี่ฉันจะเฝ้าอย่างคำคำมั่นเลยล่ะเชื่อใจฉันได้ฉันไม่กดปุ่มระเบิดนั่นแน่นอน โอเคบ๊ายบายขอให้เดินทางปลอดภัยนะ ฉันก็สงสัยจริงๆว่าเจ้าทีเร็กน่าจะให้ฉันเฝ้าทำไมทั้งที่มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แต่ฉันอยากลองมากเลยนะจะลองดีไหมหรือว่าไม่ดี
นี่นายจะทำอะไรอยากกดเลยนะนายต้องเชื่อฟังคำสั่งของเจ้าทีเร็กนั่นสิ
กดเลยกดเลยกดอยู่ดีมันน่ากดจะตายแต่ก็เคยกดมาแล้วครั้งหนึ่งนะ รถของลุงตู้กดเลยสิ
ไม่ใช่อยากกดนะเพราะนายคือสิ่งสุดท้ายและนายคือความหวังที่ช่วยโลกใบนี้ไว้ อย่ากดเถอะ
กดเลยเชื่อฉันสิอย่าฉันไม่งั้นฉันจะอดขนมนาย
บอยบอยบอยฉันต้องควบคุมอารมณ์ได้สิเราอยากกดปุ่มนั่นเด็ดขาดนะเพราะ เราเตือนตัวเองไว้แล้วว่าห้ามกดเด็ดขาดไม่งั้นโลกนี้จะพินาศแน่นอนฉันต้องควบคุมได้สิ งำงำ พ่ออะไรกันนี่สนุกจังเลย
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
แต่ต้องรู้ได้สิว่าปุ่มนี้ไว้ใช้ทำอะไร จะกดแล้วนะ
เฮ้ เรารอดแล้วเพื่อน